สวัสดีกันด้วยนะครับในวันนี้จะมาเล่นเกมไหมครับ
เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นอัดคลิป
14.2 part ที่2เลยนะครับโอเค
เข้าตอนเขาอัดคลิปเลยครับผม
เราจะ ไปสำรวจบ้านพี่โลกับบ้านผมใครจะสวยกว่านะครับโอเค
โอ้โหตอนนี้เขาโอ้ยโอ้ยแหลก้ขึ้นไปอ้อยอ้อยอ้อยทำไมเป็นอย่างนี้อ้อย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 
เย โอ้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  ไม่เป็นไรครับ
ผมกลับมาแล้วตอนนี้เขากำลังสำรวจบ้านผมอยู่นะ
สำรวจบ้านผมก่อนครับ
เอาติครับ เราไปสำรวจบ้านเขากันนะ ซึ่งเราจะไม่ได้ถ่ายเป็น EP นะเราแค่มาดูเบื้องหลังกัน
โอเค
เดี๋ยวอีกสักครู่เขาก็ร้องนะ
สวยดีนะครับ สวยดีนะครับโอเค สวยดีสวยดี
จนกว่าเขาจะถ่ายมาเป็น EP 2ให้ดูโอ้โหเขาน้ำตาแตกครับผม
สวยดีนะโอเค
เนี่ยโอ้โห
เข้าไปดูในบ้านเราก็ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ
เขามี skin ใหม่แล้วนะจะบอกให้
ในบ้านเราก็ยังไม่ทำอะไรครับ
ในบ้านก็เป็นโล่งโจ้งนะโล่งเจ้งไงไม่รู้ครับผมไม่เข้า
ผมว่าจะทำอันอาหารอยู่นะครับโต๊ะอาหาร
เขาที่มาสร้างในทะเลทรายนะไปทำมึงหน่อยไม่ร้อนหรอครับ
ไม่ร้อนครับเย็นจะตายครับ
เนี่ยเขาก็จะสำรวจบ้านผมแล้วผมว่าเขาน่าจะเหนื่อยครับผม
ไปสำรวจกันเลย
เหนื่อยพูดนะฮะครูครับเหนื่อยพูดครับผม
โอ้โหคุณจะพูดชื่อทำไมอันนี้บ้านเก่าเราจะเป็นห้องเก็บของนะครับ อันนี้ก็บ้านพี่โลครับใครสวยกว่าก็คอมเมนต์มาลงมาข้างล่างนะครับโอเค ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ช่อง oomza gamesmer ด้วยนะครับ
เขากดติดตามนะครับผม
นะครับกดให้ด้วยนะครับ
ตอนนี้เขากำลังขึ้นไป
นะครับคุณโลนะครับ
เขากำลังขึ้นไปนะครับผม
โอเค
ซึ่งตอนนี้ครับผมเราเป็นบ้ากามครับโอ้ไม่ใช่ เอาคุณอ้อมหายไปไหนครับ
บ้านใครสวยกว่าก็ คอมเมนต์มาข้างล่างครับ
นี่ครับผมบ้านผมนะ
ถ้าว่าพี่โลสวยกว่าก็
เหมือนรีสอร์ทครับผม
ถ้าพี่โลสวยกว่าก็เขียนว่าพี่โลนะครับ ถ้าว่าสวยกว่าก็เขียนว่าออมนะครับ
ไม่ใช่เขียนว่า 1โลครับผม2น้องออมกัน
ครับ ครับใช่แล้วครับวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ครับ บ๊ายบาย
นี่ครับเรามาดูเบื้องหลังเขาครับผมโอ้โหพอเขาบายบายเสร็จแล้วเขาก็วิ่ง